ขอเจริญพร ทางคณะผู้บริหาร มีท่านดอกเตอร์ธนวัฒน์ ยอดใจ นายกเทศบาลเมืองแม่เหียะ ที่นี้เป็นต้นนะฮะ ขอเจริญพรกับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ในวันนี้ทางคณะศึกษาดูงานจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตเชียงใหม่ คณะรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต ในครั้งนี้ต้องขออนุโมทนาขอบคุณในการให้การต้อนรับอย่างดีจากเทศบาลเมืองแม่เหียะ ในการถวายความรู้และให้ความรู้เกี่ยวกับการบริหารเมืองดิจิทัล โดยในยุคปัจจุบันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญในการบริหารจัดการ นับว่าท่านนายกธนวัฒน์ ยอดใจ เป็นนายกที่มีคุณภาพอย่างมากในการบริหารจัดการเทศบาลเมืองแม่เหียะให้อยู่ในระบบดิจิทัล ในการดูแลประสานงานต่างๆ ต้องขอชื่นชมและยินดีในการจัดทุกอย่างทุกประการที่ทางเทศบาลเมืองแม่เหียะได้จัดการต้อนรับในครั้งนี้และให้ความรู้ หวังว่าความรู้ที่ได้จากการศึกษาดูงานในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการพัฒนาต่อยอดในการบริหารจัดการพระพุทธศาสนาให้อยู่ในยุคดิจิตอลและทันสมัยตามเทคโนโลยีได้ วันนี้ต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนที่มีส่วนร่วมทั้งคณะผู้บริหาร เจ้าหน้าที่พนักงาน รวมทั้งโดยเฉพาะท่านนายกธนวัฒน์ ยอดใจที่ให้การอุปถัมภ์บำรุงดูแลในการให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตเชียงใหม่ มา ณ โอกาสนี้ ขออนุโมทนาเจริญพร